เรื่องอะไรเองวางดวง
จะลบอะไรที่มันติดแก้มออกไปหน่อยอะพ่อ
งั้นเหรือวะแต่ข้ารู้สึกว่าเองจะขยี้ให้มันฝังแน่นลงไปต่างหาก
สาบานนี่มันว่าเอาปากพูดอะ
เฮ้ยข้าไม่ชอบสาบานหรอกโดยเฉพาะคนที่ชอบสาบานพล่อยๆอ่ะหรือว่าเองชอบ
เอออย่าเถียงกันเลยนะนี่จะไปทะเลข้าเปล่าระดับ
ไม่ไปครับพ่อขอวัน
วันไหนๆพี่ก็ขอทุกทีแล้วนะนี่ถ้าหากว่าฉันเป็นผู้ชายแล้วนะฉันจะตามพ่อช่วยหาปลาทุกวันเลย
อ๋อ ไม่เต็มใจข้าไม่อยากฝืนใจวะ
นี่รู้สึกว่าเองชอบใส่ไฟข้าจริงไงข้าเบื่อขี้หน้าเองเต็มทีแล้วไปดีกว่า
เดี๋ยวจะไปไหนอะพี่ดาบ
ก็จะไปหากำยานของข้าสิเพราะว่าข้านัดเขาไว้ว่าจะไปเที่ยวงานวัดด้วยกันคืนนี้เป็นไง เองเห็นฝีมือพี่ชายเองหรือยัง ไอ้ลมมันไม่ได้เรื่องหรอก
<laughs> ก็เขามัวแต่หาปลาทำมาหากินอยู่นะเซ่
รู้สึกว่าเองจะพูดเข้าข้างเจ้าลมมากเกินไปแล้วนะ ข้าชักสงสัยไประวังตัวไว้นะเว้ย กำยานนะข้าก็หวง ส่วนเองข้าก็ห่วง เพราะว่าข้าไม่อยากให้เจ้าลมเป็นน้องเขย
โลกมึงเก่ง ทำอะไรก็ไม่ได้ผล ไม่ได้อะไรสักอย่าง พี่ลม พี่ลมอาจจะมัวมานั่งชมวิวอยู่เนี่ยเหรอไม่คิดจะทำอะไรมั่งเลยใช่ไหม
โอ้นี่ข้าไม่ได้นั่งชมวิวนะข้ากลุ้มใจนะเอ็งกับข้ากันเลยมาทั้งคืนน่ะออกเรือหาปลาตอนคืนไม่ได้ปลาไม่ได้ตัวเดียวฮะ
แล้วเราจะทำไงกันดีเนี่ย
เขาว่างี้ดีกว่าไปงมหอยกันดีกว่า ถึงแม้ว่าราคามันจะน้อยนะเรายังพอมีกินนะ
ก็ดี เอ๊ะพี่ เราจะไปงมที่ไหนอ่ะ
ก็หลังโขดนี่ไงล่ะ
โธ่ที่เก่าแล้วก็ไม่บอกแหม
เออกลุ้มใจยังว่าไม่รู้ปลามาอยู่ที่ไหนหมด ถ้าขนาดลงอวนหางแทบไม่ได้เลยเว้ย
แล้วมันพวกเรือพายจ้ะพ่อ
มันก็พายเรือเปล่าสิวะ ตอนข้ามายังเห็นมันลอยเรืออยู่กลางทะเลนู่น
นี่ไงพี่ลมมานั่นแล้วไง
ใครว่าฉันมาหาพี่ลมล่ะ
อ้าวแล้วมาทำไมอ่ะ
ก็แล้วมันเรื่องอะไรของเองละวะนางดวงฮะ ถ้าเกิดกำยานเนี่ยเขาจะนัดพบกับข้า มานานยังจ๊ะ
ฉันเพิ่งมาถึงจ้ะ
ว่าเราไปคุยด้วยกันดีกว่า
พี่ลม
นี่เอง คิดสมน้ำหน้าข้าใช่ไหม แล้วก็ดีใจที่ข้าผิดหวังอะ
ใช่ฉันดีใจ แล้วพี่ลมจะไม่ถามเหรอจ๊ะว่าเพราะอะไร
เพราะพี่มันจนไง ถึงไม่มีใครเหลียวแล มีรักก็เป็นอื่นไปหมด
แต่ฉันว่าจนหรือมีมันไม่สำคัญ
จะมีคนคิดอย่างเองสักกี่คนเชียว
ถึงแม้ว่าไม่มีใคร แต่อย่างน้อยก็มีฉัน
มันจะสายเกินไปไหม ถ้าพี่จะกลับมาหาเจ้าอีกสักครั้งหนึ่งอะ พี่มันไอ้หน้าโง่นะที่มองข้ามคนน่ารักอย่างเองไป ถ้าเองจะเมตตาพี่ก็จะบอกว่า
มันไม่จำเป็นหรอกจ้ะพี่เคยสาบานให้ฉันแล้วในวันนั้นพี่ลมยังจำได้ไหมจ๊ะ?